แมวมันทำอะไรของมันนะ เดินไปโง่ๆวันๆ แล้วก็เดินเข้าพุ่มหญ้า ช่างน่าเศร้าจริงๆ ข้างบ้านต้นกล้วยก็สวยดี ท้องฟ้าก็แจ่มใส เดินไปมั่วๆแล้ว เดี๋ยวกลับเข้าบ้านดีกว่า พอเดินเข้ามาถึงในบ้านครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ สรุปว่าไปเจอยากุซ่าที่มันเปิดนะครับผม ไม่รู้ยากุซ่าของใครก็จิบเลย มันแข็งครับ <coughs> ผมว่ามันค่อนข้างแข็ง นี่ก็เป็นโปรตีนนะครับ โปรตีนที่ผมใช้กินทุกวัน ส่วนนี้เป็นข้าวโอ๊ต ใช่ มันคือข้าวโอ๊ต มีพัดลมโง่ๆ กับกล่องมากมาย แล้วก็เสื้อผ้า แต่นี่ <coughs> คือคอนเทนต์หลักของเรา เงย สวัสดี สวัสดี ฉันคือมีบุญ และนี่คืออะไร ตัวนี้คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดี ฉันคือมีบุญ ดูสิเพิ่งซื้อมาเลยตัวอย่างดำอ่ะ นี่เห็นไหม เพิ่งซื้อมาจาก DIY นะ คืออันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย เพิ่งซื้อมาจาก DIY วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ถ่ายชีวิตตัวเองไปเรื่อยๆ ก็นั่งดูว่าตัวเองมีอะไรให้ทำบ้าง นี่มีรองเท้าไนกี้นะครับทุกคน รองเท้าไนกี้ ไนกี้ แล้วก็ไนกี้ อันนี้เป็นรองเท้าสตั๊ดมิซูโน่นะครับผม อันนี้เป็นรองเท้า อาดิดาสนะครับ <coughs> ส่วนในนี้มีอะไร ในนี้น่าสงสัยมากว่ามันมีอะไร เปิดไฟหน่อย ค่อยดูดีขึ้น ในนี้มีอะไร ไปรับชมกัน แป๊บนึง ผมขอเปิดก่อน สรุปว่าไม่มีอะไรนะครับผม มีแต่เศษคุกกี้กับความว่างเปล่า ตลกมาก <coughs> มีแต่เศษคุกกี้กับความว่างเปล่า และในนี้มีอะไร มีรองเท้านะครับ รองเท้าไหนส่องเข้าไป แล้วก็กล่อง Adidas มีไว้เพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย ไม่รู้จะทำอะไร และนั่นก็รองเท้าวิ่ง ว้าว ไปถ่ายอาหารดีกว่า ไปดูในตู้เย็นดีกว่าว่าเรามีอะไรกิน ไม่มีอะไรเลย แย่จัง ว้าว อะไรเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ้ย2 ขวด โยเกิร์ตแล้วก็ฝรั่ง เฮ้ยทุกคนผมบอกให้นะวันนี้อร่อยมากมันคืออะไรไม่รู้มันคล้ายๆชีสแต่ทุกคนอย่าพยายามไปดมกลิ่นมันนะตอนกินนะ เฮ้ยตู้เย็นน่าเกลียดมากเลยกินโค้กดีไหมนะ เฮ้ยไปดีกว่าไม่มีอะไรเลย ตอนนี้กี่โมงแล้ว ไม่รู้สิ เดินขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับมีแต่เสื้อผ้า เสื้อผ้าใช่ เสื้อผ้าไม้แขวนเสื้อ ก็ไม่มีอะไร ปกติ ใช่ก็ปกติ โอเคเราลงมาดูอีกข้างล่างดีกว่า นี่เรามีอีกตัวหนึ่งนำเสนอ นี่ แซม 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 นกผมมันชื่อแซมนะครับ ดูดูดู มันกลัวมันกลัว เย้ย แซม แซมเฮ้ยหนีไปไหนแซม แล้วทำไมสภาพกรงมันรกอย่างนี้เนี่ย นกมันก็กินอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันก็ทำสกปรกไปเรื่อย อะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย เอาหนึ่งเดี๋ยวกวาดกัน กวาดกวาด กวาดเข้าไป นั่นแหละ หวัดดี หวัดดีแซม ไอตัวนี้มันก็อยู่มาประมาณ 7-8 ปีมั้งครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันอึดอะไรขนาดนี้นะ อยู่มา 7-8 ปี แต่ผมว่าเรากลับมาที่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันน่าจะมีแบบของลับอะไรอยู่ก็ได้นะ อาจจะมีของลับอยู่ นี่ในโดยเฉพาะในนี้แหละในนี้แหละต้องมีแน่ๆ มันต้องมีแน่ๆ อันนี้คืออะไร Hair Setting Lotion คืออะไรอ่ะ Hair Setting Lotion อันนี้ก็ ที่ตักเวนะครับอันนี้คือตัวอะไรอันนี้คือตัวอะไรครับเนี่ย กบมันร้องไงนะอบอบใช่ไหม แต่กบตัวนี้ร้อง อบอบอบคือเพราะมันตายนะครับผมมันร้องไม่ได้ หรือว่ามันไม่มีชีวิตนะ และนี่คืออะไร อันนี้คือ ปืน โอ้ยตำนานจัดอันนี้ มานั่งถ่ายชีวิตตัวเองแบบโง่ๆนี่มันก็แปลกเหมือนกันเนาะ และนี่คือ เสื้อกันฝน เรนโค้ท ไม่มีอะไรนะครับ อุ้ยตกไปแล้ว อุ้ย โอ้ โอ้ เอาเพื่ออะไร อันนี้ใครเอามาวางเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บก่อน สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรนะครับผมนอกจาก กบงองอ กบงองอเงยกบงองอ เรามีเพื่อนให้มีบุญแล้ว มาหน่อยมีบุญ มีบุญกับกบงองอ <laughs> no way รายการนี้ถ่ายให้ใครดูเนี่ย ถ้ามันมีคนดูเนี่ยมันคงต้องแบบ ต้องเป็นคนที่ ดีแน่ๆเลยใช่ไหม ไม่ใช่หรอกเขาต้องเป็นคนที่อะไรวะเนี่ย ไปเรื่อยแล้ว เฮ้ย ไปครับไปดูกันต่อในนี้มีอะไร ก็ไม่มีอะไรครับ แต่มันมีอันอย่างหนึ่งที่อยากจะนำเสนอมาก เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในคลิปต่อไป อยากนำเสนอมากจริงๆมาดูตรงนี้ต่อดีกว่า นี่เป็นขวดน้ำ เฮ้ย อูซี่ วัด อุ้ยยิงได้ มันยิงได้นะ ใช่ มันยิงทีเดียวแบบหัวแตกเลย หัวแตกอะ เฮ้ช็อต อุ้ย ดูเงามาดิ ดูเงา ดูเงา เงา เฮ้ย ช่างมัน ยิงอะไรดีอะ ยิงนี้กัน โอ้ ไร้สาระมาก เก็บไป นี่ก็มีขาตั้งกล้องนะ ซื้อมา300กว่าบาทก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนใหญ่ใช้แต่แบบ พวก กิมบอลมากกว่า แต่ผมไม่มีหรอก อุ้ย เมื่อกี้มันขยับเอง โอ้โห ตกใจ อันนี้คือ อันนี้มันก็เป็นพัดลมหนีบ รีวิวของใช้ที่ไม่ได้จำเป็น ก็ไม่จำเป็นจริงนะ อันนี้ก็เป็นพัดลมหนีบ คือที่จริงมันควรจะต้องแบบทำให้มันหมุนได้นะ มันน่าจะดีกว่านี้ถ้ามันทำให้มันหมุนได้ นี่เป็นที่หนีบผม และนี่คืออะไร อันนี้คืออะไร นี่คืออะไรนี่ อ๋อ น่าจะเป็นแบบเครื่องช่วยแบบไอ้นี่นะ เครื่องช่วยลมปอดให้มันแบบหายใจได้ดีขึ้นนะ โอ้อันนี้ของดีมากครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ช่วยทำให้เราแข็งแรงขึ้น เห็นไหม ว้าว ตั้งไว้ซะสุดเลย ส่วนในนี้มีอะไรครับ ก็มีน่าจะเป็นแบบเครื่องรางของขลังอ่ะ นั่นไงว่าแล้ว ก็ ปล่อยไปครับ แล้วมีตุ๊กตา เป็นตุ๊กตาเฉยๆ แล้วในนี้มีอะไร อะไรอ่ะ สนับแข้ง เป็ดโง่ๆ แล้วก็มีคัมภีร์ไบเบิลนะครับผม โอเคครับ เราไปดูหลังบ้านกันต่อเลยดีกว่า ที่จริงผมอยากให้ดูห้องครัวนะ ห้องครัวมันยังไม่ได้จัด หลังบ้านก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแบบ คล้ายๆแบบครัวขยะอะไรเงี้ย แต่มันไม่ขยะนะครับ อาหารอร่อยทุกอย่าง ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีแมว มีแมว นั่นแมว แต่นั่น ไม่ใช่แมวเรานะครับ นี่ ตัวนี้แมวเรา นี่ สวัสดี สวัสดี เอาหนีหนี กลัว กลัว มันกลัวกล้องนะครับผม ตัวเนี้ย มันกลัวกล้องนะ ก็ปล่อยมันไป ส่วนอันนี้คืออะไร อันนี้ทำไว้ให้มันเล่นนะครับผม แต่มันก็ไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยเล่นเลยสักที ไม่เข้าใจ ช่วงนี้เบื่อแบบการเล่นเกมนะครับผม อยากถ่ายแบบชีวิตตัวเองบ้าง เบื่อแล้ว หุ้ย โห ตรงนี้อันตรายนะเนี่ย เมื่อกี้ผมเหยียบไปเกือบยวบอะ ดูดิ ดูดิ เหยียบแล้วมันมีเสียงด้วยอะ อันนี้มันก็เป็นต้นมะกรูดนะครับ เหมือนแบบไม่ค่อยได้รดน้ำต้นไม้แล้วคือ ใยแมงมุมเต็มไปหมดเลย ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย ตรงนั้นมีแมว แมวตัวหนึ่ง ถ้าไปตรงนู้นก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับผม มันเชื่อมกัน แล้วทุกคนดูดิบรรยากาศอย่างดีอ่ะ บรรยากาศโคตรดีเลย ร่มทำอาหารกินแล้วน่ะ กินอาหารแมวดีกว่าถูกกว่าเยอะ แค่ถุงละ30 บาทเอง ใช่ไหม ตรงนี้เมื่อก่อนมันก็เป็นแบบ ที่นอนนะ ตอนนี้ก็เป็นที่วางของไปแล้ว อันนี้คือ อะไร ต้นไม้เก่าๆ แล้วก็เกลือ เกลือเหรอ น่าจะใช่มั้ง มีไว้ทำไม อันนี้ก็เป็นแบบ พวกแก้วนะครับ แก้วพวกอะไรเงี้ย ชีวิตก็ยังไม่รวยนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้แหละ แต่ของนี่ เก่าเหมือนกันนะ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้คืออะไร อันนี้สงสัยมานานแล้วมันคืออะไร น่าเป็นแบบรองเท้าคอมแบทนะ อันนี้ก็เป็นรองเท้าแม่นะครับ รองเท้าแม่โคตรหนักเลย แต่สวยมากนะรองเท้าแม่ ดูดิ มันเรืองแสงได้ด้วย นี่ อันนี้อร่อยมากครับ น้ำจิ้มบาร์บีคิว แต่ว่าไม่ได้กินแล้วล่ะ แค่อยากบอกให้รู้เฉยๆว่ามันอร่อย ก็ไม่เอ้ยโอ้ยมีตัวบุกลุก มีตัวบุกลุก มีตัวบุกลุกสงสัยมันจะไปกินอาหารบ้านผมแน่ๆแต่ก็ปล่อยให้มันกินนะครับผมเพราะว่า มันเป็นมิตรไงเราก็เป็นมิตรกับมันเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรครับ นั่นแหละ ผมถ่ายจนเขาปิดประตูบ้านตัวเองไปแล้ว สงสัยเขากลัวหรือเปล่า ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรนะครับผม มีถุงขยะครับ เดี๋ยวผมว่าผมเอาถุงขยะพวกนี้ไปทิ้งว่ะ ทิ้งหน่อย ดูดิมีแบบพวกอะไรไหม เอ้ยนึกว่าจะหนักนะเนี่ย เราขยับทิ้งกัน ตรงนี้มันต้องแบบเดินข้ามมันต้องมีเทคนิค ตรงนี้มันต้องมีเทคนิคอะไรของมันก็ไม่รู้ที่มันต้องแบบ ห้ามเดินเหยียบไปถ้ามันเดินเหยียบมันจะแบบ ล้มไปเลย แต่วางไว้ก่อนโคตรหนักเลย เดี๋ยวเอาอีกถุงหนึ่งมาด้วย ไปกันเถอะ ว้าว พรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ จริงๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวหรอก เฮ้ย นี่แหละ ทำ YouTube แต่มาโชว์การ ทิ้งขยะเลยจะเชื่อจริงๆ แล้วเราจะมาหน้าบ้านทำไมวะเนี่ย มา2รอบแล้ว ไม่เป็นไรเรามาหน้าบ้านเราก็เดินไปทางนู้นได้ นี่ มาหน้าบ้านเราก็เดินไปทางนู้นได้ ก็มีแบบพวก ต้นไม้นะ แล้วก็มีตึกมีบ้านอะไรพวกนี้อากาศโคตรดีอะ ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้นะ แต่เราก็ถ่ายกันมาหลายนาทีแล้วนะ ไม่มีแววว่าเราจะจบคลิปกันตอนไหน ถ้าทุกคนดูผมช่วงแรกๆเนี่ยทุกคนจะจำไอ อุโมงค์สแกมเมอร์นี้ได้ซึ่งมันเป็นอุโมงค์ลับแต่ผมขอไปส่องก่อน ถ้ามันมีผมจะได้รีบวิ่ง อ๋อสรุปว่าวันนี้มันไม่มีนะครับแต่ปกติมันมาบ่อยมากมันชอบมาคุ้ยขยะหลังบ้านผม ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็แค่แบบเป็นพวกตัวบ้าๆที่ชอบมาคุ้ยขยะบ้านผม ถ้าเจอมันนี่ผมอยากจะซัดมันมากเลยพูดจริงๆนะ นั่งเก็บทุกวันน่ะขยะ จนผมต้องแบบหงุดหงิดเพื่อที่จะแบบเวลา เก็บขยะเสร็จก็ต้องเอาไปทิ้งครับ นี่ก็มีต้นไม้ แต่ว่าลุงบ้านนี้เขาปลูกต้นไม้นะครับต้นไม้เขาสวยมากเขาปลูกเยอะเหมือนกันเนาะ ปลูกเยอะมาก แล้วก็มีแมวครับ เจ้าแมว ใช่ เจ้าแมว นั่นแหละ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้บังคับนะ แต่ขอให้ทุกคน ช่วยกดไลค์หน่อย เพื่อที่ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าอยากให้มี EP 2 ก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ แต่คงไม่มีใครพิมพ์หรอก เพราะช่องผมมันกากเกิน ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> เราไปกับภาพแมวส้มดีกว่า นี่หาว น่ารักจริงๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย